เช้งอย่าเพิ่งยุ่ง เอ้ย เดี๋ยวก่อน นี่นี่นี่จะให้ผู้ชมเขาดูก่อน โอ๊ย อย่าเพิ่งมาเลียขาจักจี นี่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  กบไชโยให้โชค กบไชโยให้โชคจริงๆด้วย นี่หนึ่งเก้านี่สองแผ่น นี่นี่สองแผ่นสองแผ่น เลขอื่นก็มี แต่ว่าไม่ใช่ไม่ไม่มีกบไชโย นี่ ไม่ถูกสักใบเลยนี่นี่ ไม่ถูกสักอันเลย มาถูกกบไชโยนี่ เผอิญตอนนั้นซื้อมาก็ไม่ได้มองว่ามีกบไชโย กบไชโยให้โชคจริงๆด้วยเนี่ย เช้งดูสิเช้งโอ้ยอย่าเพิ่งมานวด อะไรล่ะเธอ ไม่ว่าเทศกาลไหนเช้งก็นวดตลอดเวลา โอ้ย ลูก โอ้ยเดี๋ยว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 ลูก โอ้ยเจ็บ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 ขา เดี๋ยว ลมดีใจกับกบไชโยเร็วเร็วลูก ลูกนี่นี่นี่ดูกบไชโยนี่ดูกบไชโยนี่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  ให้โชคจริงด้วยนี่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  อันอื่นไม่มีกบไชโยก็ไม่ก็ไม่ถูกสบาย <laughs> มาถูกกบไชโย ซื้อมาเป็นฟ่อน ซื้อมาเป็นฟ่อนมันถูกกบไชโยจริงๆด้วย ไม่น่าเชื่อ สัญลักษณ์ให้นำโชคก็จริงๆนะเนี่ยกบไชโย เออ ถูกมาสองพันสี่พัน แต่ซื้อรวมๆแล้วหลายเลขเหลือเกิน ดูแลเจ้าหมด ตรงนี้ซื้อสามแผ่นก็ดีหรอก คว้ามาตอนนั้นไม่เห็นว่าเป็นกบไชโยนะเนี่ย ได้กบไชโยมาละ เฮงเฮงเฮงรับปีใหม่เลย